สวัสดีครับผมจะอธิบายในส่วนของ ระบบดาวน์โหลดโฟลเดอร์ Google Drive นะครับ ระบบดาวน์โหลดตัวนี้ก็คือมันสามารถที่จะดาวน์โหลดได้แบบเป็นกิกเลยนะครับความจุนี่เป็นเมกเป็นร้อยเมกเป็น500เมกเป็นกิกได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อท่านได้ลิงก์ตัวนี้ไปเนาะผมขออนุญาตเบลอไว้นะครับแต่ว่าคนที่ เป็น FC สนับสนุนค่ากาแฟมาก็จะได้ลิงก์นี้แหละนะ ทีนี้เมื่อได้ลิงก์ไปเราก็ทำสำเนาเลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ข้างบนผมเบลอขออนุญาตเบลอไว้นะครับถึงแม้จะเป็นให้กับ VIP ก็ตามเนาะถ้ามันหลุดไปมันก็อาจจะเห็นได้นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วเนาะนะครับเราคลิกคำว่า copy มันก็จะทำสำเนาให้อัตโนมัติไม่ต้องสำเนาเพิ่มนะครับทีนี้ลำดับต่อมาเมื่อเราได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเห็นตัวนี้ใช่ไหมครับเราจัดเก็บเข้าโฟลเดอร์เลยนะครับย้ายเข้าโฟลเดอร์ไว้ง่ายๆเนาะ เราสามารถสร้างใหม่ได้นะโดยที่อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเนาะคลิกที่ New Tab แล้วเราก็มาที่ตรงนี้ก็ได้ครับมาที่ Google Drive อย่างนี้เนาะแล้วก็สร้างแล้วก็ย้ายตัวนี้เข้าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อลดระยะเวลาเนาะ เราก็สามารถที่จะคลิกตัวนี้ได้เลยตรงย้ายตรงนี้เนาะคลิกไปหนึ่งครั้งเนาะ ท่านที่สนับสนุนค่ากาแฟมาใหม่ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ทีนี้เมื่อท่านได้ตัวนี้ไปเสร็จท่านก็มาที่ตำแหน่งทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นการเริ่มต้นของการสร้าง Apps Script เลย มาที่ไดรฟ์ของฉันนะครับแล้วก็มาที่ตรงเครื่องหมายมากกว่านะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นมีคำว่าโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะโฟลเดอร์ใหม่นะครับท่านคลิกหนึ่งครั้งครับเพื่อสร้างโฟลเดอร์เนาะสร้างเลยอย่างเช่นวันนี้ผมกำลังอัดอยู่เนี่ยนะครับก็คือวันที่10เดือน12เนาะวันที่19 68นะครับแล้วก็บอกว่า ระบบดาวน์โหลดนะครับระบบดาวน์โหลดโฟลเดอร์เราพิมพ์ไว้หน่อยเนาะกันลืมดาวน์โหลด โฟลเดอร์ โฟลเดอร์นะครับ ทีนี้ผมจะใส่คำว่าเวอร์ชัน Pormodtanoy เนาะถามว่าทำไมครับเพราะว่า คนทำดาวน์โหลดมีเยอะนะครับ เพราะว่าคนทำเยอะจากนั้นเราก็ใส่ตัวนี้ไว้หน่อยเนาะเวอร์ชัน Pormodtanoy นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันของผมเนาะ ก็กดสร้างทีหนึ่ง <coughs> ทีนี้เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จเนี่ยโฟลเดอร์มันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ใน Google Drive เนาะแล้วก็กดคำว่าย้ายเลยครับมันก็จะย้ายไฟล์เนี่ยมาอยู่ในโฟลเดอร์ที่อยู่ใน Google Drive นะครับลองย้ายเนาะกดย้ายทีหนึ่ง เรียบร้อยแล้วอยู่ใน Drive เรียบร้อยเนาะคลิกดูตัวนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไม่ต้องคลิกดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด Google Drive ให้ดูนะครับว่าไอ้ไฟล์เนี่ยมันถูกย้ายเข้าไปในอยู่ Google Drive เรียบร้อยแล้วนะครับมาที่ New Tab เหมือนเดิมเนาะแล้วก็มาคลิกที่ Google Drive ดูก็ได้ครับ Google Drive เรา คลิกที่ Drive ของฉันเลยนะครับ <coughs> เนี่ยเราลองหาโฟลเดอร์ดูเนาะเมื่อกี้ผมสร้างอะไรครับมันเดือน12เนาะเดือน12เดือน12เลื่อนลงมาครับ เดือน12วันที่19เห็นไหมฮะดาวน์โหลดโฟลเดอร์เนาะทีนี้เราจะแชร์ถ้าเราแชร์เราก็แชร์เนาะแต่ว่าเราต้องแชร์แหละเพราะว่าการดาวน์โหลดโฟลเดอร์เนี่ยหลักสำคัญก็คือมันต้องแชร์โฟลเดอร์ทั้งต้นทางและปลายทางนะครับคลิกขวานะครับเพราะว่าถ้าไม่แชร์เนี่ยมันจะส่งข้อมูลมาโฟลเดอร์ไม่ได้เนาะแล้วก็กดคำว่าแชร์บวกรูปคนบวก นะครับ แล้วก็จากจำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์เนาะ แล้วกดเสร็จสิ้นไปนะครับ มันก็จะขึ้นรูปคนเห็นไหมฮะรูปคนเนาะใส่สีไปไหนก็ได้นะครับใส่สีอะไรดีสีม่วงนะสีม่วงเนาะ โอเคนะครับสีม่วงโฟลเดอร์ไปนะครับแล้วนี้เรา double click เข้าไปในโฟลเดอร์ครับก็จะเจอไฟล์ที่เราย้ายเห็นไหมฮะเจอไฟล์แล้วนะครับ ไอ้คำว่าสำเนาไม่ออกก็ได้ครับนะครับไม่จำเป็นนะครับเราเปลี่ยนชื่อได้นะครับเป็นชื่อโฟลเดอร์ได้เนาะลอง ผมขอเร่ง speed ความเร็วในหลังจากที่ผมอัดแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะบอกว่า ผมอาจจะเป็นคนพูดช้านะครับ โอเคพอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับทีนี้เราจะทำตัวนี้ให้มันเป็นคัดลอกโฟลเดอร์ได้นะครับก็คือเปิด double click ขึ้นไปเลยนะครับมันก็คือไฟล์เมื่อกี้เนาะอันนี้เราปิดไปคือไฟล์เดียวกันนี่แหละแต่ทีนี้เราเปิดใหม่เนาะเราเอาไฟล์ใหม่นี่แหละ นะครับ อันนี้มันเป็นการดาวน์โหลด 2 รูปแบบก็คือแบบที่ 1 ก็คือจัดเก็บลิงก์ได้นะฮะจัดเก็บลิงก์ได้อัตโนมัติ จัดเก็บระบบไว้ใน ไม่ใช่ลิงก์สิจัดเก็บระบบไว้ใน Data Table ได้ สามารถตรวจสอบได้ย้อนหลังว่านี่นะครับผมสร้างตัวนี้ไว้เนาะแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดทั้งโฟลเดอร์ได้ไม่ใช่เฉพาะ ID อันนี้มี2รูปแบบเต็มรูปเลย มาที่ส่วนขยายนะครับคลิก1ครั้งนะครับมาที่ App Script คลิกที่ App Script นะ ทีนี้มันก็จะมี3ไฟล์ที่ผมแยกไว้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่ค่อยแยกไฟล์พวกนี้นะถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยแยกครับเพราะว่าต่อให้มันมีเป็นหมื่นๆบรรทัดเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะถ้าโค้ดมันถูกเนาะมันก็จะสามารถรันในชั่ววินาทีได้ แยกกันก็รันได้ไหมรันได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนที่เราจะแก้ไข ถ้าเรารวมไฟล์เราสามารถ Ctrl F แล้วก็ไปถึงจุดนั้นได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ ทีนี้เราเมื่อเราได้ไฟล์นี้มาเนาะนะครับมันมีบรรทัดที่ 23 กับ 24 นะครับ 23 ก็คือ Telegram Token เนาะเอาโทเค็นมาใส่ เอา Telegram มาใส่นะครับ แล้วก็ Telegram ID ไอ้ตรงเนี้ยท่านเอามาใส่เลยนะครับวิธีการสร้าง Telegram นะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ตรงข้างบนนี้เนาะเดี๋ยวผมเอาไปใส่ไว้ ใส่ YouTube ไว้ให้นะครับ การสร้าง Telegram เนาะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะให้ในตัวจริงนะครับ การสร้าง Telegram เนาะการสร้าง Telegram bot TG bot แล้วกัน TG bot เนาะ การสร้าง Telegram bot เดี๋ยวผมจะแปะ YouTube ตรงนี้ให้เนาะ ทีนี้ก็จะเอา Telegram มาใส่ครับTelegram มาใส่ ตัวนี้แล้วก็เลื่อนลองเลื่อนดูนะครับ ต้องเปลี่ยนอะไรอีกไหมนะครับ ผมเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะไม่ได้ต้องเปลี่ยนลิงก์นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่น่าจะต้องเอา ID sheet มาใส่นะถ้าจำไม่ผิด นะครับ เพราะว่าเราเขียนให้เอาชีตปัจจุบันที่มันใช้งานอยู่นี่แหละ เป็น Data เป็นฐานข้อมูลเลยนะครับ เป็นลิงก์ตัวนั้นเลยนะครับอ่ะไม่มีอะไร แสดงว่าตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวเนาะไม่ได้เกี่ยวกับลิงก์เลยนะครับ ทีนี้เราจะทำให้เป็นใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมาตรวจสอบในส่วนของ Index นิดนึงนะครับ code Index มีอะไรไหมนะครับ code Index จำเป็นจะต้องใส่เนาะอย่างเช่น บรรทัดที่ 55เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะบอกวิธีอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนเนาะมีอะไร โอเค พวกนี้เป็น YouTube Channel เป็นช่องของพ่อมดนะครับต่างๆเนาะเรามาดูหน้าตาทีนี้นะครับ มาที่ปุ่มสีฟ้านะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็มาที่มุมเมนูแรกเลยก็คือ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ โปรเจกต์นี้ก็คือท่านติดตั้งที่แอปไหนที่ท่านติดตั้งที่เบราว์เซอร์ไหนนะครับ account ไหนมันก็จะดาวน์โหลดได้เฉพาะ account นั้นนะท่านจะเอาลิงก์ exec ไปเนี่ยไปส่งไปที่อากาศว่าดาวน์โหลดที่อื่นไม่ได้นะครับดูนะครับการทำให้ใช้งานได้เนาะ มาที่อีเมลที่เราติดตั้งนะครับ แล้วก็มาที่ Advanced ครับ มาที่ชื่อไฟล์นะครับ บรรทัดสุดท้ายนะครับ แล้วก็มา select all นะครับ เพื่อที่จะยอมรับให้ Google เข้าถึง แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ อ่ะแล้วก็ continue เข้าไป ท่านที่มือใหม่นะครับเพิ่งจะใช้ครั้งแรกก็ทำตามผมเลยนะครับ โอเค แล้วก็เราก็ได้ลิงก์ URL ที่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วอ่ะลองคลิกดูนะ นี่นะมันก็จะขึ้นระบบดาวน์โหลดขึ้นมานี่นะครับ ขึ้นมาแล้วเหมือนกันเนาะเหมือนกันทุกท่านเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แจกFC นะ ต้องบอกก่อนนะครับ ผมแจกเฉพาะคนที่สนับสนุนค่ากาแฟมานะครับ แล้วก็ และแม้แต่คนสนับสนุนค่ากาแฟมา ถ้าไม่ใช่อยู่ในโปรเนี่ยก็ต้องสนับสนุนแก้วกาแฟหนึ่งนะครับ35 บาท <laughs> ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ เมื่อเราได้ลิงก์ตัวนี้มาเนาะเราก็คลิกขวาเลย กดเมาส์ค้างไว้ ลากไว้ นี่มาแปะไว้บน bookmark ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวคัดลอกโฟลเดอร์เนาะ คัดลอกโฟลเดอร์เนี่ยแล้วเปลี่ยนชื่อได้เนาะ คลิกขวาตรงนี้ก็ได้ครับ คลิกขวาเนาะแก้ไขเนี่ยมันจะเปลี่ยนมันจะสามารถเปลี่ยนชื่อได้ก็คือ เปลี่ยนเป็นสมมตินะ ระบบคัดลอกโฟลเดอร์ก็ได้ ระบบคัดลอก โฟลเดอร์เนาะ โฟลเดอร์นะครับเราใส่ระบบขึ้นมานิดนึง เห็นไหมครับก็จะมีระบบโฟลเดอร์สามารถเปลี่ยนชื่อได้เนาะโฟลเดอร์นี่มันดียังไงนะครับสั้นๆเลยนะครับ การคัดลอกโฟลเดอร์ตัวนี้มันมี 2 รูปแบบนะครับ ก็คือคัดลอก ID คือตัวนี้สามารถเอา ID ปลายทาง แล้วก็ ID ต้นทางของเรานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยเอาเฉพาะ ID มาแล้วก็ดาวน์โหลดนะแต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นเพิ่มขึ้นเติมผมก็เพิ่มเติมขึ้นนะครับ ผมก็เลยเอาสร้างขึ้นมาเป็น 2 ระบบเนาะเป็นระบบคัดลอก URL อันนี้โยนมาทั้งโฟลเดอร์เลย ไม่ต้องเอา ID เห็นไหมเอาเราเริ่มด้วยการคัดลอกแบบ ID ดูก่อน โอเคนะ เราลองคัดลอกแบบ ID เนาะคัดลอกแบบ ID แล้วก็จะลองทดลองให้ดู 2 อย่างเนาะนะครับ แล้วพวกนี้คืออะไรนะครับ พวกนี้คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ พวกนี้คือ ที่เราจะดูในส่วนของ Data Table นั่นแหละ แต่ต้องดาวน์โหลดให้ทุกท่านดูก่อนนะครับอ่ะนะครับ เราจะไปเอาโฟลเดอร์ ID มาจากปลายทาง สมมติก่อนผมเปิดขึ้นมาเนาะ ผมเปิดขึ้นมาอีกเบลหนึ่งเบลผมก็มีประมาณ 20 เบล <laughs> เขานะครับ developer ต้องมีเยอะหน่อยเนาะอ่ะทีนี้ผมจะลองเปิดในส่วนของตัว ระบบไหนดี เดี๋ยวผมเบลอไว้เองนะครับ เดี๋ยวผมเบลอไว้นะครับผมมาที่เบราว์เซอร์นี้ก็แล้วกัน แล้วผมก็มาที่ Google Drive ของเบราว์เซอร์นี้นะครับ เพื่อผมจะเอาตัวที่ทดสอบดาวน์โหลดให้ทุกท่านดูนะครับคลิกที่ Drive นะครับ อินเทอร์เน็ตช้ามากครับที่บ้านตอนนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อ่ะโอเคเนาะสมมตินะ โฟลเดอร์ที่มีที่แชร์แล้วก็คือโชว์โฟลเดอร์ที่มีรูปคนใช่ไหม สมมติว่าผมจะเอาอะไรเอาระบบ ก็ได้ครับ ที่เราจะ ทดสอบแล้วกันเนาะเป็นระบบการลาราชการ V1 เนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้แชร์เนาะฉะนั้นเราจะเอาโฟลเดอร์นี้ไปเราจะ ID โฟลเดอร์ไปเราต้องแชร์นะครับคลิกขวาครับอันนี้คือต้นทางนะต้นทาง ของเราคือปลายทางเนาะ แล้วก็แชร์บวกก็คือคนบวก คลิกแชร์ทีหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนจากจำกัดนะครับเป็นทุกคนที่มีลิงก์ ชึบ โอเคเสร็จสิ้นไป ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นมีรูปคนใช่ไหมโอเคนะครับเราก็ double click เข้าไปเลยครับ double click เข้าไปในโฟลเดอร์นี้แหละ โฟลเดอร์นี้ก็จะมีประมาณนี้ไหมลองดูนะ โฟลเดอร์ก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาคลิกเอา ID ของมัน คลิกข้างบนนะครับ ตั้งแต่หลัง slash เลขหนึ่งเนาะมาจนสิ้นสุดเลยในโฟลเดอร์นี้นะ เราจะไปทั้งโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ เราจะต้องไปทั้งโฟลเดอร์นี้เลย แล้วเราก็กลับมาที่โค้ดของเรานะ แล้วก็เพจลงไป นี่ ID ต้นทาง เนาะแชร์เรียบร้อยนะ ต้องแชร์ให้เรียบร้อยเหมือนที่ผมแชร์เมื่อกี้นะครับ แล้วมันจะไม่มานะครับ ก็ถัดไประบบนะระบบใบลาใช่ไหมระบบใบลา V1 ของพ่อมดของพ่อมดกันลืมไอ้พวกนี้คือแหล่งที่มาเราระบุแหล่งที่มาก็คือตรงนี้นะครับว่าเราเอามาจากไหนเนาะกันลืมไว้ ถัดไปครับโฟลเดอร์ปลายทางทีนี้เราต้องสร้างโฟลเดอร์ปลายทางแล้วโฟลเดอร์ปลายทางหมายความว่าโฟลเดอร์ที่อยู่ใน ไดรฟ์ของเราอยู่ในอีเมลของเราตอนนี้นะครับอยู่ใน Google Drive เราเนี่ย ฉะนั้นเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ปลายทางก่อน นะครับเพื่อที่จะให้มันส่งข้อมูลจากโฟลเดอร์ต้นทางนะครับ มายังโฟลเดอร์ปลายทางได้ฉะนั้นสร้างยังไงนะครับ วิธีการสร้างมีสองรูปแบบเนาะรูปแบบที่หนึ่งก็คือสร้างแบบเป้งๆเลยสร้างโดยตรงแบบนี้ครับ เรามาสร้างที่ไดรฟ์ของฉันก็ได้ ใหม่ เพื่อจะสร้างโฟลเดอร์เนาะโฟลเดอร์ใหม่ แบบนี้ก็ได้อ่ะสมมตินะ เมื่อกี้18เมื่อกี้12ใช่ไหมอ่ะ12อีกครั้งหนึ่งสมมติว่าเป็น20ก็แล้วกันเนาะแล้วก็ขีด68ใช่ไหม แล้วก็บอกว่า ระบบใบลาใช่ไหมระบบใบลาพ่อมด ระบบใบลา V1 นะ V1 อันนี้แค่เวอร์ชัน1เนาะ พ่อมด เรากันไว้ อันนี้เราสามารถตั้งเป็นชื่อโฟลเดอร์เราได้เลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับโฟลเดอร์ปลายทางต้นทางนะ พ่อมดโอเคนะครับ ผมก็สร้างแบบนี้ทีหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์แบบเหมือนเมื่อกี้มาเนาะ มาอย่างวันที่ 12เอาเดือน 12 นะครับ เดือน 12 มันจะได้หาง่ายนะครับ เห็นไหมมีแล้วเนี่ยครับ เห็นไหม เอ๊ะเราก็แชร์นะครับ ผมบอกแล้วครับว่าโฟลเดอร์มันจะย้ายมาจากอีเมลหนึ่งมาจาก Account หนึ่งเพื่อที่มาอยู่ของเราได้เนี่ยโฟลเดอร์ปลายทางต้นทางก็ต้องแชร์ โฟลเดอร์ปลายทางเอ้ยปลายทางคือเราที่กำลังทำเนี่ยก็ต้องแชร์ ฉะนั้นต้องแชร์ทั้งสองฝั่งนะครับ คลิกขวาครับ กดแชร์ครับ แล้วก็รูปคนบวก แล้วก็จำกัดนี้เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นไป แล้วก็จะมีรูปคนเนาะ แล้วก็ double click เข้าไป แล้วเราก็เอาอะไรครับ เอา ID โฟลเดอร์ปลายทางตัวนี้ปลายทางตัวนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอก แล้วก็ไปที่ระบบของเรา แล้วก็มาวางตรงช่องนี้ คลิกขวาแล้วก็เพจลงไป แค่นี้ นะครับ จากนั้นมันจะดึงมาจากอีเมล Account นี้นะของซึ่งเราไปคัดลอก ซึ่งเขาแบ่งปันมานะครับ เขาแบ่งปัน Account ตัวนี้มาแบ่งปันโฟลเดอร์นี้มานะครับ เราก็จะดึงเข้ามาในโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์เลย มาที่อีเมลของเรา มาที่ไดรฟ์ของเรา ก็ทำแบบนี้ครับ แต่ผมเพิ่มความสะดวกมากขึ้น อย่างเช่น ถ้าท่านไม่อยากกลับไปกลับมาที่ Google Drive สมมติท่านไม่อยากไปเปิด Google Drive ใช่ไหมท่านสามารถสร้างตรงนี้ได้เลยแล้วผม direct มาที่ตรงหน้าระบบได้เลย หน้าระบบด้วยนะครับ ท่านลองคลิกตรงคำว่า Google Drive นะครับ มันจะเด้ง pop up ขึ้นมา เป็น Windows pop up ขึ้นมา เป็น Google Drive My Drive เลย ท่านสร้างตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะไม่ต้องมาคลิกฝั่งนี้นะครับ ท่านสามารถสร้างตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราได้สร้างไปก่อนแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่สร้างเนี่ยเราก็สามารถสร้างตัวนี้ได้เลย อย่างเช่น ผมสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งก็แล้วกันเนาะ สร้างใหม่ คลิกที่คำว่าใหม่เนาะ แล้วก็โฟลเดอร์ใหม่ อะไร 12ขีด เดี๋ยวนะ สมมติวันนี้เป็นโฟลเดอร์นี้เป็น 12 ขีดวันที่ 21 แล้วกันเพิ่มอีกวันนึง68นะชื่ออะไร ระบบใบลาทดสอบ นะครับ ระบบใบลาทดสอบ สร้างตึ้ง หลักการสร้างก็เหมือนกัน Google Drive อันเดียวกันเพราะนี่มันคือ Google Drive ครับเพียงแต่ว่าผมย่อรูปมาให้มันอยู่ในหน้าระบบ โดยที่ท่านจะต้องไม่กลับไปกลับมานะฮะให้หน้ารำคาญเนาะคลิกขวาแชร์ครับ ก็ใช้งานมันหน้าระบบเลย สร้างหน้าระบบ จำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์ โอเคเสร็จสิ้นไปนะครับ ก็จะขึ้นรูปคนเหมือนกันนะก็นี่ครับเพราะว่ามันคือ Google Drive ไงเนาะ สมมติว่าผมเอาโฟลเดอร์นี้แล้วกันเนาะแล้วก็เราก็มาเอาที่ ID ของโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับID ปลายทางคือที่เรากำลังทำอยู่เนาะ คลิกขวาคัดลอกตั้งแต่หลัง slash เนี่ยนะครับตัวนี้ปิดได้ไหมไม่ปิดก็ได้ย่อก็ได้หรือจะปิดไปก็ได้นะครับ สมมติว่าเราไม่ปิดเนาะผมไม่ปิด ผมก็จะมาวางโฟลเดอร์แทนโฟลเดอร์นี้โฟลเดอร์นี้คือวันที่ 10วันที่ 10วันที่ 10เดือน12นั่นแหละแต่เป็นวันที่ 20เนาะ สมมติผมเอาโฟลเดอร์วันที่ 21 ใส่เนาะคลิกขวาแล้วก็เพจลงไป ถัดไปครับ ชื่อแหล่งเก็บ เราอยากจะสร้างเราอยากจะสร้างชื่อแหล่งเก็บไหมสมมติเนาะเป็น อะไรระบบ อันนี้ชื่อนี่ไม่เกี่ยวนะครับ มันจะไปปรากฏในส่วนของ Data Table ซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังมันคือมันจะเป็นชื่อปรากฏตรงนี้นะครับ ชื่อก็คือระบบจาก พ่อมดไอทีสมมติเรามีหลายคนเนาะเราเก็บระบบมาจากคนเยอะแยะอย่างเงี้ย เราจะสร้างโฟลเดอร์เป็นแหล่งเก็บแหล่งเก็บที่มีชื่อเฉพาะไหมสมมติเนาะ ถ้าเกิดเราจะสร้างเราก็ต้องมาสร้างตรงนี้นะครับ เราสร้างเสร็จปุ๊บเราถัดไปครับปึ้งระบบพร้อมดาวน์โหลดโอเคไหมตรงเนาะ นะครับแหล่งที่มาระบบเวลาโอเค โฟลเดอร์ปลายทางที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับโอเค ชื่อแหล่งเก็บระบบจากพ่อมดไอทีเนาะพร้อมยังถ้าพร้อมก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สถานะพร้อมดาวน์โหลดครับคลิกเลยครับปึ้ง ก็จะขึ้นในส่วนของ progress bar เพื่อแสดงสถานะการดาวน์โหลด นะครับดาวน์โหลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมจะมี progress bar บอกด้วย อย่างเช่น5 1%ได้ไหมครับ1 5 10 อันนี้ 16%แล้วนะครับซึ่ง progress bar ตัวนี้เนี่ยมันจะสอดคล้องไปกับความเป็นจริงของการดาวน์โหลดจริงนะครับไม่ใช่ดาว progress bar หลอกนะครับตัวนี้คือดาวน์โหลดได้จริงดาวน์โหลดจริงแสดงสถานะจริง นะครับดาวน์โหลด เรารอดูนะครับว่ามันจะดาวน์โหลดมาจาก Account หนึ่งหรือบัญชี Google อีกบัญชีหนึ่งเพื่อที่จะมาสู่ที่ Google บัญชีของเราเนี่ยนะครับ ได้ไหม นะครับก็จะแสดง service alert ขึ้นมาบอกท่านสามารถคลิกตัวนี้เลยก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเราไม่ล็อก pop up เดี๋ยวมันจะเปิดให้เห็นไหมครับ ดึง โอเคไหม จำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเราโฟลเดอร์ที่เราสร้างคือชื่อโฟลเดอร์นี้ถูกไหมฮะ และเราก็ย่อไว้นะเราไม่ได้ปิดไปเมื่อกี้เราลองเปิดเช็คก็ได้ครับมันคือโฟลเดอร์เดียวกันนี่แหละเมื่อกี้เราย่อไว้ไหน เดี๋ยวนะ ปึ้งโอเคไหม มาเต็มเลย ถามว่ามันคือเดียวกันไงครับ <laughs> นะครับก็คือเดียวกันก็คือ Google Drive ตัวเดียวกันนี่แหละนะครับนะครับนี่นะครับแต่ว่าเปิด2หน้าเฉยๆเนาะเรียบร้อยนะครับดาวน์โหลดมาครบโอเคครบนะ ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าที่ผมเล่าให้ฟังนะครับก็คืออันนี้คือดาวน์โหลดวิธีที่1ใช่ไหมครับดาวน์โหลดวิธีที่1ประเด็นที่น่าสนใจคือแบบนี้ครับ มันจะ สมมตินะ วันหลังถ้าท่านจะต้องการโฟลเดอร์ท่านจะต้องการระบบนี้ขึ้นมาใช้งานนะครับท่านสามารถมาคลิกที่รายละเอียดแหล่งข้อมูลได้เลย เนาะ ปึ้ง ถามว่ามันขึ้นให้ละมันแสดงรหัสผ่านทำยังไงท่านมาดูที่นี่ครับท่านมาดูที่โค้ดครับ ผมจะเป็นโค้ดในส่วนของรหัส GS เนี่ยผมจะใส่รหัสผ่านไว้ตั้งแต่ตัวแรกเลยบรรทัดที่20ใช่ไหมฮะ บรรทัดที่20เนาะพ่อมด1 2 3โอเคไหมคลิกขวาคัดลอกนะครับ ผมเมื่อกี้ผมลืมใส่ตัว ID อะไรนะเทเลแกรมให้ท่านดูว่าเวลาดาวน์โหลดปุ๊บมันจะแจ้งเทเลแกรมมาด้วย นะครับถามว่าใส่เพื่ออะไรเพราะทางนั้นตัวเองเป็นคนดาวน์โหลดใช่ไหมก็ใส่เพื่อวันหลังถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้ามาคลิกไปที่โฟลเดอร์มันก็จะได้คลิกง่ายไงครับคลิกที่เทเลแกรมอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็โดยประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับลองดูนะเรามาวางตรงนี้นะครับคลิกขวานะครับท่านตั้งรหัสได้เลยนะครับแล้วก็ยืนยัน เห็นไหมครับ นั่นเห็นไหมครับระบบเวลาพ่อมดเห็นไหม ชื่อแหล่งจัดเก็บก็คือพ่อมดไอทีท่านสามารถที่จะใช้ชื่อแหล่งจัดเก็บนี้ที่ดาวน์โหลดระบบใดๆก็ตามที่มาจากพ่อมดไอทีนะครับท่านก็ใช้ชื่อแหล่งจัดเก็บชื่อเดียวกันเพราะถ้าท่านใช้ชื่อแหล่งจัดเก็บที่เดียวกันเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ search ได้ไงครับเวลามันมีเยอะๆระบบจากคนนี้ระบบจากอย่างเช่นท่านอาจารย์ครูคนนี้อะไรเงี้ยตั้งชื่อมันเหมือนกันนะเหมือนเดิมๆนะครับแล้วก็มา search ตรงนี้มันก็จะขึ้นระบบของพ่อมดไอทีพลิก เดียวจบ ถูกไหมนะครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลด แม้กระทั่งต้นทางนะ อันนี้ปลายทางนะ ต้นทางถ้าเขายังไม่ล็อกตามแต่ที่เขายังไม่ล็อกเนี่ยเราก็เปิดได้เปิดให้ดูเลยตึ้ง อ่ะโอเคไหมมันคือต้นทางนะตัวนี้ไม่ใช่ปลายทางนะต้นทางคือตัวนี้ นี่คือเขาไม่ได้ล็อก <laughs> นะครับถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าต้นทางเมื่อกี้นะครับผมลองเปลี่ยนชื่อก็ได้นะลองเปลี่ยนชื่อเลยนะ ใบลาอันสุดท้ายนะ ตัวจริงผมลองเปลี่ยนดูนะ ผมเปลี่ยนที่ account นี่นะครับ ใบลาตัวจริงถ้าเขายังไม่ล็อกนะครับถ้าเขาเปิดให้ดาวน์โหลดตลอดอะไรเงี้ยนะเหมือนของพมดไอตานอยพมดไอทีเนี่ยนะดาวน์โหลดตัวจริงผมเปิดให้ดาวน์โหลดตลอดสำหรับ VIP อะไรเงี้ย อ่ะโอเคนะอันนี้คือ account นี่นะครับเบานี่นะเบานี่คนละเบากันนะอยู่คนละจังหวัดนะ ชึบ ไอตัวนี้ใช่ไหมที่เราดาวน์โหลดโอเคเอาใหม่นะ ไม่ต้อง refresh กันนะเราลองคลิกใหม่ดูทีนึง ปึ้ง โอเคไหมครับเป๊ะเลยเนาะ โอ้ยขอโทษคลิก ใบลาตัวจริงโอเคจบเลยมาจากคนนี้เห็นไหมครับอันนี้คือเราสามารถที่จะย้อนหลังนะครับเราสามารถที่จะไปย้อนหลังระบบต่างๆหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดระบบเนาะดาวน์โหลดระบบเราดาวน์โหลดงานต่างๆที่อยู่ใน Google Drive อีก Account หนึ่งไปยัง Account หนึ่งเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้แบบเต็มๆเลยนะครับเป็นความจุเป็นกิกถ้าเกิดที่พื้นที่ท่านว่างนะครับเป็นกิกๆเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดเป็นกิกๆได้นะครับระบบนี้เพียงแต่ว่านะครับมันบางทีเนี่ยถ้าดาวน์โหลดปริมาณเยอะจำนวนมากนะครับไอ้ตรง progress bar เนี่ย มันอาจจะสิ้นสุดหรือว่ามันอาจจะดาวน์โหลดสำเร็จแล้วเนี่ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันยังดาวน์โหลดอยู่เบื้องหลัง มันก็จะทยอยดาวน์โหลดใส่โฟลเดอร์ท่านดาวน์โหลดใส่โฟลเดอร์ท่านแต่ progress bar จะบางทีเนี่ยอาจจะดาวน์โหลดไปแจ้งสถานะสำเร็จไปก่อนนะ แต่ในความเป็นจริงอะถ้ามันความจุมันเยอะเนี่ยมันจะไม่ค่อยอ้างอิงตัวจริงละถ้าความจุมันเยอะนะ มันก็จะดาวน์โหลดอยู่ backup อยู่เบื้องหลัง ส่งเข้าส่งเข้าส่งเข้าโฟลเดอร์ค่อยๆส่งเข้าดาวน์โหลดส่งเข้าส่งเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบที่ 2 คือท่านไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะไม่ต้องคิดอะไรมากจริงๆนะครับคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา ID ต้นทางมาเนี่ยนะ ID ต้นทางเอาโฟลเดอร์ของ ID โฟลเดอร์ต้นทางเนาะที่เขาแชร์ไว้ นี่ เอาสมมติเอาโปรเจกต์เดิมเนาะโปรเจกต์เดิม ตึง ปึ๊ก คัดลอกแล้วนะ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษครับผมก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าให้เอามาทั้งโฟลเดอร์ทั้ง URL เอามาหมดเลยเนี่ยมาหมดเลยนะครับ ตึงคลิกขวาคัดลอก เอามาหมดเลยนะ มึงเข้าใจผิดนะยังเข้าใจว่าเป็นแบบวิธีเดิม อ่ะไอตัวนี้นะ วาง URL ทั้งหมดเลยครับ คลิกขวาปึ้งตั้งแต่ HTTP เลยนะ colon slash เนี่ยนะวางหมดเลยอ่ะแล้วโฟลเดอร์ปลายทางโฟลเดอร์ปลายทางสร้างเลยครับอ่ะเมื่อกี้เราสร้างไว้แล้วเนาะเราจะเอาวันที่ 20 มาใส่ตรงนี้เนาะโฟลเดอร์วันที่ 20อ่ะไปที่ นี่ก็ได้ครับไปที่เดิมเราเมื่อกี้เนาะ วันที่ 20อ่ะเมื่อกี้วันที่ 20 อยู่นี่ รีบกลับไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองวันที่ 20 นะทีนี้ผมจะเอาวันที่ 20 มาใส่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้อัดวิธีแก้ไขสักทีเนาะ นะครับอัดแต่วิธีใช้งาน วันที่ 20 วันที่ 20 ของวันที่ 12 มีข้อมูลไหมยังไม่มีเนาะ บอแบเนาะเอามาทั้ง URL เลย แบบนี้นะครับ คัดลอกหมดเลย ตึง ปุ๊บ นะครับ แล้วก็มาที่ระบบ วางครับนี่ ตึง ลองดูนะปึ้ง ไม่ต้องไปเสียเวลาตั้งชื่ออะไรมากมาย แต่ว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะไม่ได้โชว์ใน data table นะ แต่ว่ามันจะถูกบันทึกลงในชีตที่ 2 ก็คือชีตนี้ชีต2นะครับ มันจะถูกบันทึกลงนี้รอดูนะครับ บันทึกลิงก์ลงนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้มาโชว์ไว้ใน data table ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันผมก็ไม่เห็นความจำเป็นอะไรมันมากนะครับ เพราะถ้าเรามีชีตอยู่ใช่ไหมถ้าเรามีไฟล์ตัวนี้อยู่นะเราก็สามารถที่จะดูในชีตได้นะครับฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องดูหน้าระบบนะหลายท่านอาจจะตกใจเนาะหลายท่านอาจจะตกใจว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเขาไปเอาลิงก์เราไปดาวน์โหลดใช้ดาวน์โหลดล่ะ สมมตินะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ไอ้ตัวนี้นะมันจะดาวน์โหลดเฉพาะในส่วนของมันจะอยู่เฉพาะในส่วนของ Account ใคร Account มันนะ โอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะเรียบร้อยแล้ววันที่ 20 เนาะนะครับของ Account ปลายทางก็คือ Account ของคนนี้นะครับ มาเรียบร้อยเนาะจากนั้นวันที่ 20 กับวันที่ 21 จะต้องมีข้อมูลเหมือนกัน เป็นดาวน์โหลดวิธีการดาวน์โหลดต่างกันมี 2 วิธีใช่ไหมลองดูเนาะลองดูนิดนึง ชึบวันที่ 20 มา โอเคเนาะ20 มา วันที่ 21 ดาวน์โหลดแบบ ID เอาเฉพาะ ID ใช่ไหม โอเคนะครับ วันที่ 21 เดือน 12 นะ วันที่ 21 นี่นะครับ ดาวน์โหลดแบบทดสอบมานะครับแสดงว่าทั้ง 2 วิธีมาหมดแล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาในโฟลเดอร์ของเราเรียบร้อยหมดเลยนะครับท่านก็สามารถที่จะใช้โปรเจกต์พวกนี้ หรือว่าข้อมูลพวกนี้ตามปกติเลยนะครับ สามารถใช้ได้เลย โอเคไหมโอเคเนาะคือปัญหาเนี่ยนะครับ ปัญหาที่ผมพูดถึงก็คือ เวลาเราจะถ่ายข้อมูลผ่องถ่ายข้อมูลจาก Account หนึ่ง Google Drive ของ Account หนึ่งไปยัง Google Drive อีก Account หนึ่งอะไรเงี้ยมันมีปัญหานะครับฉะนั้นใช้ระบบตัวดาวน์โหลดตัวนี้จบ ทุกอย่างจบเลยนะครับก็โอเคเลยนะครับเรามาดูแก้ไขโค้ดเบื้องพื้นฐานนิดนึงนะครับซึ่งโค้ดตัวนี้ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยเหมือนที่ผมบอกนะสามารถติดตั้งเลยเพิ่มแค่ Telegram เข้ามานะครับถ้าเกิดไม่เพิ่มก็ยังใช้ได้ปกติเห็นไหมไม่ยังใช้ได้นะครับไม่แสดง error อะไรเนาะจากนั้นรหัสที่ท่านรหัสการที่ท่านขอโทษโค้ดที่ท่านที่จะแก้นะครับท่านก็อาจจะแก้รหัสเข้าไปดูใน Data Table ตรงนี้ก็ได้ครับนี่นะครับแก้ตรงนี้ ในส่วนอื่นเนี่ยอันนี้ผมตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับคนสร้างเฉยๆนะพ่อมดอะไรเนี่ยนะที่ท่านสามารถเปลี่ยนชื่อได้แต่ว่าการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันจะอ้างอิงหลายจุดเห็นไหมคลิกทีนึงเสียเวลาเปล่านะครับผมตั้งชื่อพ่อมดไปเฉยๆเนาะเดี๋ยวท่านจะตกใจว่าเฮ้ยมันของพ่อมดนี่หว่าเดี๋ยวมันจะไปอยู่ที่พ่อมดหรือเปล่าไม่อยู่ฮะมันจะอยู่ที่ท่านนี่แหละนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะติดตั้งของใครของมันอยู่ที่ใครอยู่ที่มันเนาะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ดูนะผมยกตัวอย่างให้ดูไม่ต้องอธิบายโค้ดนะฮะเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าเราแก้ไขตรงไหนบ้างที่เดียวกันนะเนาะที่เดียวทีนี้เราจะไปดูในส่วนตรงนี้ครับ อันนี้คือตัวที่มันจะแจ้งไปที่ Telegram เนาะ Telegram ที่มันดีดให้ดูโฟลเดอร์อะไรเงี้ยถ้าเราไม่ใส่ Telegram มันก็ไม่มี Telegram แจ้งถ้าเราใส่ ID Telegram มันก็จะดีดตัวข้อมูลตัวนี้แหละนะครับว่าการคัดลอกโฟลเดอร์ 100% แล้วต้นทางนี้นะปลายทางตัวนี้นะอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะข้อมูลตัวนี้เสร็จสิ้นครับไม่มีอะไรนะครับเรียบร้อยนะครับก็คือแก้จุดเดียวแก้แค่รหัสเขา <laughs> แค่นั้นเองแต่ว่าท่านอาจจะกังวลในเรื่องว่าเราทำเสร็จแล้วเราส่งไปที่อีเมลดีกว่าเอาไว้ใช้งานนะสมมตินะ เปิดในส่งไปในอีเมลหาอีกตัวหนึ่งไว้เปิดดูดีกว่าไว้คัดลอกดีกว่า enter เข้าไปอะไรเงี้ยเนาะ นะครับ เข้าไหมอ้าวทำไมมันเข้าอ่ะ <laughs> ดาวน์โหลดได้ไหมเนี่ย <laughs> เริ่มไม่แน่ใจนะครับเริ่มไม่แน่ใจนะครับอ่ะลองทดสอบดาวน์โหลดดูซิURL ใช่ไหม URL ต้นทางดูซิ ลองดู ปึ้ง ปึ๊บ เดี๋ยวนะผมเอามาสั่งงานสั่งงานเด็กนักเรียนนะสมมตินะครับ ขออนุญาตเบลอข้างบนไว้นะครับ มีระบบครูนิดด้วยนะเนี่ยนะครับแล้วระบบสั่งงานนักเรียน มีเยอะไหมข้อมูล มี 4-5 ไฟล์เนาะ เราเอาตัวนี้มาทดสอบดูคลิกขวา นะครับวางนะครับเอาแบบ ID เอาแบบโฟลเดอร์ URL เลยคลิกขวา paste แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใช่ไหมสร้างโฟลเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับสร้างตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมตินะ test 1 2 3แล้วกัน ลองดู ต้องไปสร้างที่อื่นสิอันนี้มันได้เดียวกันเนาะลืมไปนะครับผมจะอาศัยว่าให้มันดาวน์โหลดมาที่ ต้องเอาปลายทางจากตัวนี้เนาะใช่ไหมฮะ ต้องเอาปลายทางจากที่อื่น เอาใหม่เอาปลายทางจากตัวนี้นะครับเอาเป็นระบบ อะไรที่มันแชร์เรียบร้อยแล้ว ระบบ เอาอะไรดีแป๊บนึงนะนะครับ เอาระบบประเมินผู้รับบริการแล้วกันสมมตินะ มีหลายข้อมูลเนาะมีหลายข้อความหลายข้อมูลคลิกขวาคัดลอก มาที่ ตัวนี้ระบบนี้นะครับแล้วก็ชึบ วางทับไปเลยตึง ระบบประเมินเนาะระบบประเมินนะแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ตรงนี้นะ test 1 2 3 test 1 2 3เนาะ test นะครับ test 1 2 3 สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วคลิกขวาแชร์ คลิกขวานะครับ แล้วก็แชร์ เนาะแชร์บวก แล้วก็เลือกทุกคนที่มีลิงก์นะครับทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็บันทึกเสร็จสิ้นไปแล้วก็เอา double click เลยนะครับ โฟลเดอร์ test 1 2 3นะครับคลิกเอาทั้ง URL นี่แหละนะครับมีรูปคนละแสดงว่าแชร์แล้ว แล้วก็ลองวางดูสิ ลองวางดู แล้วกดดาวน์โหลดดูนะตึง มาไหม ไม่ยอมคัดลอกให้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่าการคัดลอกหยุดชะงักกรุณาลองใหม่ และตรวจสอบการเชื่อมนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เขาจะถูกบล็อกไว้ด้วยการประมาณว่า ไอ้ตัวเนี้ยเมื่อท่าน deploy เสร็จเนี่ยท่านต้องแปะไว้ในส่วนของ Account ท่านนั่นแหละ นะครับท่านจะไปดูในส่วนของเอาไปใช้ในที่อื่น ส่งไปไม่งั้น exe มันหลุดไปที่อื่น คนก็เห็นของท่านหมดถูกไหมเขาก็เลยโพสก็เลยสร้างไปแล้วลักษณะของ protect ตัวนี้ไว้โอเคเนาะนะครับเข้าใจตรงกันโดยประมาณนี้นะครับโอเคก็ฉะนั้นแล้วสมมติว่าท่านผมอยากจะใช้ที่ Account ที่ทำงานผมเป็นเบลเนี่ยทำไง ท่านก็ deploy ไง deploy ก็คือเอาลิงก์ที่ผมแจกเนี่ยนะครับมา deploy เป็นเว็บแอปอยู่ในเบราว์เซอร์นี้ Account นี้อีกอันหนึ่ง ซึ่ง exe ก็จะออกมาคนละตัวกัน ใช่ไหมครับ นั่นก็คืออยู่ของใครของมัน เป็นการ protect เป็นการป้องกันไประดับหนึ่งก็ไม่ได้แน่นมากนะครับก็แบบรวมๆมาเนาะก็แค่นี้ก็โดยประมาณนี้แหละครับสำหรับโปรเจกต์นี้เดี๋ยวลองดูในส่วนของโค้ดต่อนิดนึงนะครับมาดูโค้ดต่อนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนาะโค้ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตัวนี้ทิ้งนะครับไอ้ที่ exe ตัวนี้นะระบบดาวน์โหลดโอเคนะครับก็โดยประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีแก้อะไรเลยนะครับ เพราะว่าระบบนี้ถูกเขียนมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนสมัยที่ AI จะเข้ามาโด่งดังเลยนะก็แบบค่อนข้างจะลำบากอยู่พอสมควรนะครับโอเคนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ก็โดยประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับลองไปหัดแก้ลองไปหัดปรับดูเนาะสำหรับสมาชิกใหม่ ก็ดาวน์โหลดโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่ของ Pormodtanoy ที่เป็นระบบดาวน์โหลดทั้งโฟลเดอร์นะครับก็ใช้ตัวนี้ดาวน์โหลดได้เลยครับสวัสดีครับผม